ดีออโต้
สวัสดีครับผมมาพบกับเซลเต้แห่ง ดีออโต้ยูสคาร์ อุบลราชธานีครับวันนี้มาพบกับอ่ะหนุ่มหล่อคันนี้ครับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็เลยเอามาให้ลูกค้าดูมาพร้อมกับชุดล้อแม็กนะครับตัวนี้เราแถมให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูล้อแม็กสวยๆกันนะครับว่าคันนี้หล่อขนาดไหนนะครับอ่าสวยงามมากนะครับตัวตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบเจ็ด ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายถ้าลูกค้าเข้ามาทำสัญญากับเรานะครับภายในเดือนนี้นะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษลดทันทีเลยเหลืออยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะได้อะไรบ้างเราไปดูข้างในกันครับเดี๋ยวพามาดูด้านในกันนะครับด้านในก็คือของเราได้จอสวยๆแบบนี้เลยรองรับบลูทูธนะครับสวยงามจับต้องได้นะครับตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับชุดแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยแล้วก็ขนาดตัวท็อปยังไม่ได้เท่าเราเลยนะครับตัวนี้เราหุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยเลยกับ บริษัทชั้นนำของอุบลราชธานีเราเลยนะครับพบกับเกียร์ออโต้นะครับขับสะดวกสบายในเมืองนะครับเป็นอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันนะครับสะดวกพวงมาลัย power นะครับตัวนี้มาพร้อมกับชุดเบาะหนังนะครับสวยหรูนะครับเรียบหรูนั่งสะดวกสบายขนาดคนตัวใหญ่ๆผมยังนั่งสบายครับขับคล่องครับหาที่จอดง่ายสบายเลยนะครับตัวนี้ แอร์ power เย็นเฉียบนะครับเย็นจนหนาวบอกเลยว่าแอร์รถคันนี้เย็นจนหนาวนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังห้องผู้โดยสารเรามาดูกันหุ้มเบาะเรียบร้อยนะครับดูมีสง่านะครับมีดูภูมิฐานขึ้นมาอ่าเป็นทรงสปอร์ตนะครับสีน้ำตาลตัดดำนะครับนั่งสะดวกสบายเบาะหนังหุ้มทั้งคันเลยนะครับตัวนี้เราแถมให้ฟรีนะครับขนาดตัวรองท็อปตัวท็อปยังไม่ได้เท่าเราเลยนะครับตัวนี้เราหุ้มแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเรามาดูด้านหลังกันครับด้านหลังเรามาพร้อมกับกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์สองตัวนะครับแล้วยังไม่พอเราแถมกล้องบันทึกด้านหลังให้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาตามมาดูขุมพลังของน้องยาริสคันนี้ว่าสวยงามขนาดไหนครับ เครื่องของน้องนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แปดสิบหก แรงม้านะครับตัวนี้ขับขี่คล่องสบายตัวประหยัดน้ำมันนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับลูกค้ามาดูได้เลยจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักไม่มีรอยเปลี่ยนตัวน็อตเลยนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานครับตัวนี้สวยงามมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับมันมีตัวการันตีจากพวกเราไม่ได้ตรวจเองไม่ได้โม้นะครับตัวนี้ก็คือรถโดนใจนะครับตรวจเช็คกว่าสองร้อยรายการจากบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับทำการการันตีให้เราเลยนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าโปรโมชั่นช่วงนี้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับหน้าร้านตั้งอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าดีออโต้ยูสคาร์อุบลราชธานีของเรานะครับทำสัญญาจบภายในเดือนนี้รับไปเลยครับส่วนลดตั้งราคาเหลืออยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกทีนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของน้องได้นะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สอง หก สาม หก เซลเต้ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ
D Auto.